สวัสดีค่ะ
น้อยอันเฮ็ดกะบะนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี FC โอ๊ดเยาว์
ก็ 3 มิลแบบ
ชาแนลนะคะ
ปกติน่ะใส่แต่2 มิล
พานิเรียนมาซื้ออุปกรณ์เตรียมทำฉากนะคะ
บอนโฟมดำ ตามิลเพิ่งย่านบางโพดแต่ว่า3 มิลก็ยังบ่หนาซ้ำตะกี้เลยอยู่2 มิลบ่มี เข้าเฮ็ดแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านจ้า เอารถนิลุยมาได้ป่ะนี่พี่น้อง มาอำนาจเจริญจ้า
เพราะว่ามันนอนบางๆ ของหัวละ80 บาท
อำนาจเจริญ อำนาจเจริญ มาซื้ออุปกรณ์ไปเฮ็ดฉาก
เอา 3กับ1เนาะไปประกบกันเอาเนาะเอาอย่างละหาม้วนเนาะ
ซื้ออุปกรณ์ไปทำ เตรียมโชว์
เอาอย่างละ10 เลยบ่
เปิดวงเนาะพี่น้องเนาะ
เอามันมีมิลเครื่องกับ3 มิลเป็นบ่ค่ะ เอาอย่างละ10ม้วน พอบ่
พูดอะไรนะเมื่อกี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่เย่าไทยเลยสวัสดีนี่
สวัสดีครับก่อน หันมา สวัสดีครับก่อน อำนาจเจริญบ้านข่อยเด้อนี่ สวัสดีค่ะ มอนสวัสดีครับก่อน
มีเท่าไหร่ค่ะแถวนี้มีร้านขายจักร้าน
นั่น ลงไปปะ ไปสวัสดีครับก่อนแม่เย่าจังสีลง
ตะกี้คือจะมันมีอยู่ฝั่งนี่ร้าน
เอาศาสตร์อย่างที่ตลาดงามหน่อยเก๋
เอาโดนเรมอนให้
ว่าอยู่อั่น
ด้วย
มาซื้อหนังสือบ่ฟัง
จอย ซื้อไปไว้ถ้าปูย่ามกินไงอย่าง
โอ้หนู
เอาที่ตัวละ
นี่วะ
เออโดเรมอนสีแดงอ่ะ
ปูซ้าย
ปูสลานี่ลุย
เอาไปปูสลานี่ด้วยบ่
โอ้ยปูมันมืนเหียเนาะ
ยังเย็นจมยังจมยัง
ไปปูมันมืนเหีย
เอามันก็งามเด่นล่ะ
มันมืนปูหมดก่อนเอาฟาดถิ่มตัวเนี่ย โอ้ไร
<laughs> นี่พี่น้องมาเสือนี่ไปเฮ็ดอุบะ มาเสื้อนี้ในตลาดประจานิลุยทำผมทรงนี่สวยอยู่แถวใดจ้าตลาดค่ะแม่นบ่ แม่นซอยตลาดบ่นี่ น่าจะแม่นค่ะซอยตลาดนั่นล่ะนี่มาซื้ออันนี้ค่ะ มาซื้ออันซื้อโฟมบัดนี้ไปเฮ็ดอันอุบะแม่พี่น้อง ทำอุบะ ซื้อโฟมอันนี้ 1.5 มิลอันนี้3 มิล สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ เมื่อไงบอ <laughs> ครับเอาไปเฮ็ดหยังลูก ซื้อกะสิซื้อแล้วกะสิกลับจ้าน้องโบ
ว่าไปปูมันก็สินั่งอยู่บ่
ฮะ
ไปหาเดี๋ยวมันมือ
เอาปูแล้วก็สิได้ถอดเกลือไว้เนาะ
ว่าหม่องนี้ห่มเด้ สลานี่
ศาลาก็พอไปปูอยู่เด้ปูแล้วเราก็ถอดเกิบไว้ข้างนอกเราอย่าใส่เข้าไปแหม
อีหลีอีแม่ย่างมันก็บ่ได้ปูสาดยาก
เออยามเสียนก็เสียนง่ายเนาะ
หาเหี่ยวว่ะ
เออแต่ว่าไม้อีน่ะ
แต่ว่าไม้เหี่ยวมา
จ้า
เออมันงามเล่นนี่ละ
FC ว่านิลุยเฮ็ดผมทรงนี้สวย นิลุยบอกว่าบ่ได้ต่อได้ไปให้ไหลซื่อๆว่าซั่นบอกคุณแม่เมื่อวานนี้
ยาวยาว
อิหยัง
ขายอักน้ำหมูเนาะ ว่าเมียมันต่อผมบ่อยากให้ต่อผม
ไอ้ว่าสังฆทานไม่มีคนไหน
โอ๊ยสังฆทานไปเฮ็ดหยัง
บางคุณความ
หนาบูดหลายมันก็จะตั้ง
ใส่เบิ่งหันมากันน่ะใส่ย้ายผมกันน่ะ
บางคุณมาแล้ว
เฮ็ดสีอ่ะนี่อ่ะ เอาสีเถอะ
นี่เด้ให้ไหล
สิไปใส่ให้ลายสีชมพูอยู่
เออคือบ่เฮ็ดสีชมพูจะงาม
ถ้าเราเปลี่ยนอยู่
ตลาดวิชิตศรีอำนาจเจริญชาบูปาวาสันโบว่าชาบูปาวาสันชาบูไสโบสิเลี้ยงบ่
ไปเออส่วนน่ะโอด จ้าหมูจ้า
คนมักชาบูบ่มาตัวโบคนมักชาบูไปตัดหญ้า
งามมาแล้ว
งามก็เอาเจ้ คือใส่เสียเปิดไล่โซ่ไล่เลย
เขาจะไปให้อะไร
ครบเครื่องปลาวาสัน
สุดนี่ อะไรเนี่ยเดี๋ยวแกไปเลยสุดนี่ 10 ปีแล้วเนี่ย
เอา แสดงว่าหุ้นเขานี่ มันคงทีเป็นอมตะแล้วเขาใส่สูทเก่าได้
จ้า
นี่ได้โดนกันโดนเนี่ยเลยใช้งานหลัง
คุณมาตรฐานเนาะ
นี่บ้านเลยเนี่ย
คุณเข้ามาตรฐาน
เป็นใส่เต้นแต่ใส่สำบายด้วยล่ะเจ๊หญิงก็มาเสือแนวนี้มาใส่ เอามันเป็นหยังมันก็ใส่สวยด้วยล่ะ
สิบบ้าน
สิลุยมาแถวบ้านเอื้อยเลยได้เนี่ยเสียดายเด้บ่ได้อยู่บ้านมาสั่น
ก็มาแม่ถึงมาเข้าร้านมากูไปโชว์จะคน
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาปลดล็อกแล้วมิตรเจ้าละเป็นบ้า
เอาไม่ได้เข้าไปได้ละยืนอยู่ข้างนอก
เจ๊หญิงก็ลองซื้อสูทแนวนี้มาใส่
เอา ไม่ได้เข้าไปได้ละยืนข้างนอกนี่
เดี๋ยวนี้เขาปลดล็อกละจ้า
สวัสดีค่ะ
งานไปติดอันให้สวมแมสให้คนนอก
นี่นี่เขาอยู่ซอยใดซอยตลาดบ่
เออ
บ่รู้จักพี่น้องบ่เคยมา
เสื่อน หาได้ไป กันคน
ไปกันฝนอยู่ไส
เป็นบอก งุ่มหลังคารถบอกพาไปหาเห็ด
โอ
วันนี้ร้านเนี่ย้ เอานี่ก่อน
ผ้าฟางอย่างดี
มีหลายเด้อ
เอาเห็ดหน้าเอาตัดไป
เมื่อก่อนเขาซื้ออยู่อันนี้ก็มันจะมีร้านอยู่ตรง
มาเสื่อนพานิลุยมาซื้ออุปกรณ์ไป ทำอุบาเตรียมโชว์ เตรียมเปิดวงนะคะรอชมนะคะรอชมเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อตะกี้หนูก็มาซื้ออยู่ฟังนั่นแหละ
เป็นหลายปีแล้วเนี่ย
ตะกี้ก็มาเหมาเอาอันบักลายหนึ่ง
โบเพิ่งตื่นอยู่อำนาจนี่ล่ะเลี้ยงก็ได้เด้ว่าซั่นแน่คือสิมีคนเลี้ยงชาบูแท้ อ้ายโตบ่มาบ่ไปกินดอกอ้ายโตบ่มาอ้ายโตสิจ่ม อ้ายโตไปอั่น
นี่เครื่องได้ซ้ำนั่น
ไปตัดหญ้า เพิ่นบ่ได้มานำเพิ่นสิจ่มเพิ่นว่าหมู่ไปกินหนีจาก
อันนี้สั่งมาไว้ให้อีกเลยด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะ
แม่แต่ก่อนมันมีสองมิลนั่น
บอกให้เปิดรถหน่อยแม่
เปิดรถแหน่
เอ้า
บอกน้าตั้มเปิดรถแหน่ น้าตั้มเปิดรถเลยเพิ่นแหน่ นี่ค่ะมาซื้อ โฟมสวัสดีค่ะแม่ยุ้ยพี่ยาพี่ตอมพากันมาหยังคะพานิลุยมาซื้ออุปกรณ์เตรียมโชว์นะคะเตรียมทำโชว์วงเปิดวงใหม่เด้อพี่น้องนี่มาซื้ออันนี้ค่ะ
เอาเป็นม้วนม้วนละ550
มาซื้ออันนี้ ไปทำอุบะ ข้ออันนี้ยังนี่โฟม มาซื้ออันนี้ไปทำ เจละเม็ดกระดุมแล้วเอาไปติดน้ำเสือคือเป็นตางามเลย เนาะเนาะ
อืม เย็บเอาเองบ่
เออเอาไปเย็บใส่ เสริมเนาะโชว์เนาะ เนี่ยแบบนี้ จังซี่ล่ะ
อ่า
สร้างสามีมาไว้
นี่พี่น้องมาซื้ออันนี้ค่ะมาทำเอาไปเฮ็ดอุบะเตรียมโชว์เตรียมโชว์เปิดวงนะคะ
เออผ่าอยู่แล้วแม่ย่าแม่เอา
ตัวนะ
สองเล่มเนาะ เบอร์อะไร
หมอนทำอะไรลูก เอาปะ อย่าบอกละเนาะเฮาบ่บอกไผสิฮู้จ้าบ่ฮู้ดอก นี่เขาเรียกอะไรอ่ะคืองามแต่เขาเอิ้นหยังพี่น้องนี่คืองามแต่ อันนี้อะไรคือสวยแท้ เปิดวงอีกที่วันไหนคะ น่าจะเดือนตุลาบ่ค่ะ นี่ล่ะออกพรรษานี่ล่ะพี่น้องออกพรรษานี่แหละ ก็จะ
ปวดเหี่ยวเพิ่นของอ่ะ
เปิด วงเอาไปถามเพิ่นที่ข้างใน ออกพรรษานี่ล่ะพี่น้องเจ๊อีหยังนี่คืองามแต่
ห้องน้ำมันเป็นตลาดตรงนี้ด้วย เดินเลี้ยวมามันจะเป็นร้านกาแฟ ยินหรอบ่
แม่ยุ้ยสวยจังเลยค่ะขอบคุณค่ะ อะไรลูก
หนูอยู่นี่หั่นล่ะ
ใส่ได้บ่ล่ะ อิหยัง โบวีว่าไปกินครบเครื่องปลาชาบูก็เลยว่าสิเลี้ยงบ่เลี้ยงก็ได้เด้อล่ะเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นนอนเพิ่นก็ตื่น คิดฮอดน้าโบบ่ใบหม่อน ใบหม่อนน้าโบว่าคิดฮอดน้าโบบ่ คิดถึงน้าโบไหม บ่ปากคาแต่งอแง
ข้าอมมือ
หาเม็ดเงาอยู่ด้วยหาเม็ดอะไร
เงาพอดี
อันนึงเจ็ดแบบ
เฮาขึ้นทางบุญบ่
แค่นี้บอก
ไปพี่น้อง ขึ้นรถขึ้นรถ
ต่อเลย
29 กันยายนจ้า เปิดวง แม่นบ่พี่น้อง
เบิดละ
ว่าแต่ถามนิลุยเนาะ
เมาเอาเบิดล้านล่ะ
อิหยังนี่บ่
แต่ว่าหัน โอ๊ยถอดรองเท้าทำไมล่ะ
โอ้ยปึงรีดปึงรีดปึงรีดอยู่
<laughs> ปึงลิด
หมู
อ๋อเธออย่างน่าใบหมอน
ฮัลโหล
ฮัลโหลอะไรคะ สวัสดีค่ะใบหมอน ฮัลโหล
เนี่ยล่ะถ้ามีบ่
สวัสดีค่ะ
อยู่เรื่องสิบ่มีบ่จ้ะ
บ่มี
บ่มีแล้ว
โฟมดำอยู่เรื่องบ่มี
บ่มีเขาก็ซื้อนี่
อันนี้อยู่เรื่องว่าสิมาซื้ออยู่พี่
มีร้าน มีขายร้านเดียว
มันจะมีอยู่แค่คำอันนี้นึงนะ
บ่มีโฟมดำ
นี่หยังวะเป็นตามีเหรอ
มันบ่มีได้คนบ่เคยซื้อ มันเป็นร้านยังไงมัน หืม
ยโสมีบ่ยโสหม่องร้านอีแม่ไปซื้อ
เลือโซก็หายากอยู่
นี่อะไร
แต่ร้านผ้าบ่มีเด้อนั่นนั่นร้านผ้าร้านนั้นบ่มีเด้อนั่นถ้าผู้บ่ฮู้จักใส่มาซื้อนี่บ่มีบ่ฮู้เด้อนี่
บ่เคยซื้อ
เบิดแล้วร้านมันทำมีบ่พ่อบ่
เปิดอำนาจมีหม่องเดียวนี่ขาย
โอ้บังเงินมาขาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินแล้วอืดท้องได้บ้านเนาะ
อาจจะไปแกะกุเกะกุเกะกุเกะ
ใบหม่อน
นอนลงค่ะ
เดี๋ยวได้ถามอีกถามอันอีไปหาอีวิ่ง
หืม
แป๊บนึง
นั่งกอเด้อก็บ่ได้บาด หายใจได้บ่เนาะ
ตอนนี้อยู่อำนาจเจริญค่ะ อยู่อำนาจพี่น้อง พานิลุยมาซื้อโฟมอิหยังล่ะ ไปเฮ็ดอุบะ
เอ็นตุย
เตรียมชุด
ไปเฮ็ดกะบะ
โอ้ ไปเฮ็ดกระบะ
อุบะว่าซั่น
กระบะแนวใด
อุบะ
กระบะใส่หัวนี่บ่
นี่สองแสนได้อุบะนี่
<laughs> เอาบ่รู้เนาะว่าไปเฮ็ดอิหยัง
ก็บอกยังบอกบ่เป็นยังบอกแหมยังอุบะ
อ๋อได้ยินนิลุยเว้าอยู่ว่าแม่นอุบะเนาะ
ยังอุบะมันคือยังไงนะ
จ้าเจ๊
อุบะ
น้องมากกี้ไม่ได้มาด้วยบ่ค่ะมากกี้ไปโรงเรียน
โอ้บ่อัน เฮาโทรหาอันไว้โทรหาเด็กน้อยเฮาโทรหาเขาบ่มีผู้รับโทรหาแพ้ว
อุบะ
โทรหาแพ้วแล้ว
มากกี้ไปโรงเรียนค่ะ
อยู่ร้านบ่นั่น เป็นหยัง แต่สิไปอยู่มาเฮามาอำนาจ จ้าจ้า
ก็เที่ยวละเลยย่างลงไปย่างอะไรบ้าง
หลาสิไปเที่ยวไส
บ่
สิไปเที่ยวไสสิไปเที่ยวไส
เอาเขาพาลงไปย่างแล้วว่าหันเป็นเที่ยวได้นั่น
อ่ะ
เงียบไปเฮ้ย
หวัดดี FC นะนี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
หวัดดี FC นะนี่
เอาสวัสดีครับ
นี่หวัดดีครับ FC สวัสดีครับ
โทรหาแพ้วอยู่บ่มีผู้รับ
แขวไผคือเหลี่ยมใหญ่แต่ นี่
เว้ย กายยิงเขียวให้เพิ่นเมืองเนาะผู้ให้คักแน่
ใส่ทรงผมรอน่ะมื้อเช้าเฮ็ดจั่งใดก็ทรงผมรอ
ห้อยหวีผมหมดได้นี่
ทรงผมรอเฮ็ดจั่งใดมื้อเช้า
หวีเองลวดลวดแง่งแวนพร้อม
เอาอยู่บ่หวี
หวีแล้วยิ้
เอาหวีอยู่บ่
มบาน มาทาแป้งหนานวลโอ้โห
ฮะ เอาหวีบ่เอาหวีบ่
โอ้ยอย่าบอกเด้เข้ามา สิทาแป้งบ่ เอาหยัง
อืมโทรศัพท์
มีแล้วโทรศัพท์ยังว่าสั่นอยู่ใหญ่
โทรศัพท์ มันบ่หลุดบ่นิลุย
อืม
ยามสาสาเองบ่
ก็ซาเองตัวเนาะซาละเดี๋ยวมันขึ้น
เอ้ ยผมสลวยเนาะ
ไปวิจังคือเจ้าของเนาะอาบน้ำพร้อม
อืม <laughs> เปียกฮอดกะงอน ไปสาวผมมื้อนั้น กะสาคักโพด แม่นค่ะมารถนิลุยเอารถนิลุยมาจ้า มารถนิลุยค่ะพู้นของอยู่ข้างหลังพู้น ผมโลนออกเครื่องหัวอยู่ดอกคือมื้อ
ฮะ
ไปเที่ยงข้างใน
จะหอบตัว หนานะ
ผู้นายเด็กหน่อยซุ่มนี่คันนอนเป็นอย่างมันต้องปิดเครื่องไว้
ร้านยา
นอน 10 ชั่วโมงมันตายแล้วอะ กูศูนย์
บ่รับโทรศัพท์บ่
ติดต่อก็ติดต่อบ่ได้
สวัสดีค่ะ
พรในเด้อพรในเด้อ ผมมีมารยาท
ตอนนี้อยู่อำนาจเจริญค่ะอยู่ซอยอั่น
คุยโทรศัพท์
ซอยตลาด ซอยตลาดเขาเจ้าอยู่ไส
เลี้ยวซ้ายไปน่ะ
เราบ่เคยมาเนาะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ทั้ง365ท่านนะคะ
ตุ้ยถามเขาให้หยัง
ลวดมันสิเอาลวดมันสิเอาลวดเบอร์ใด สิซื้อแม่นำ
รถมีหยัง
พี่น้องตอนนี้อยู่อำนาจเจริญค่ะ
มันมีหยัง
ร้านก่อสร้างพู้นเนาะลวดก็ได้
พี่หญิงน่ารักสวยเป็นธรรมชาติมากว่าซั่น ธรรมชาติปรุงแต่งว่ะพี่น้อง
ธรรมชาติลงโทษ
ธรรมศาสตร์กำลังถือว่าธรรมศาสตร์ลงโทษละ
นี่เลยว่า ธรรมชาติลงโทษว่าซั่น
จะบอกบาปเด้อ เขาวัดมาแข้งเขาบอก
อืม
อยู่เด้
สมัยตะกี้กับสาวหญิงล่ะตี
เฮ้ย
นี่
งามนี่ก็เอาท้อ
นี่นี่นี่เอาว่าให้พี่ฟังแหน่
ในเรื่องงาน
ผู้ว่าหลายว่าสมัยตะกี้
เอาหลายมาหลาย
นี่
กุ๊กอยู่ไหน
มาอย่างเนี้ยก่อนนะ
อยู่ไหนนั่น
จะบอกหลายนะ ผัวพาผัวมึงเลยสุด
มา
ไปปลุกอีวินให้แม่ดู
มา มาเอาต่ำก็มาอย่างเนี้ยเนาะ
ไปปลุกอีวินให้แม่ตอนนี้
เป็นอดีต
เจ๊หญิง ตะกี้ลาวจ่อยๆ เองเด้พี่น้อง
หนัก 45
ลาวหนัก 45 นึงเด้ตะกี้
จ้า
แล้วบ่อ้วนปานนี้เด้ เดี๋ยวนี้ลาวได้ลูกแล้ว ลาวก็เลยอ้วนขึ้น งานนี้ใบมันนี่ละ ก็เลยอ้วน
คอห่างมันเลย
ลาเฮ็ดหยังลูก ใบหม่อนทำอะไรครับ
เบิ่งผีคือหน้า เห็น เห็นหน้า เห็นหน้า
เบิ่งหนังผีคือหน้าบ่บาด สาหนังผี เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ ซื้อของแล้วเรียบร้อยพุ่น
อยากไปเที่ยว
ไปเที่ยวไสลูก
เที่ยวอยู่โคตร
ไปเที่ยวอยู่ไส อยู่ไสจังสิว่าไปเที่ยว
แบบก็บอกว่า
ตื่นมา
ไปไส
หา คอแห้งๆ เลย
พ่อโอ๊ตไปกับมุกพุ่นละลูก
อยากกรีดอยู่คุยโทรศัพท์เนี่ย
อยู่มันอยู่ในหันล่ะ คัน
เอาล่ะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ทุกคน ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ